Hi everyone, welcome to ครูศิริรัตน์ class. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูศิริรัตน์ค่ะ Today we will learn about how to introduce yourself in English. How to introduce yourself in English. วิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ โดยใช้ประโยคง่ายๆ ที่เป็นประโยคพื้นฐานสำหรับการแนะนำตัวแบบง่ายๆ นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ประโยคแรกที่เป็นมารยาทก็คือประโยคทักทายค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งประโยคทักทายที่เป็นประโยคไม่เป็นทางการ และประโยคทักทายที่มีความเป็นทางการ ประโยคทักทายที่มีความเป็นกันเองหรือไม่เป็นทางการ ได้แก่ประโยคว่า hello hello หรือ hi hi เป็นการทักทายที่ไม่เป็นทางการนะคะ หรือนักเรียนจะเลือกใช้ประโยคที่เป็นทางการมากขึ้น โดยการใช้ประโยคทักทายที่เป็นไปตามช่วงเวลา อย่างเช่น good morning good afternoon good evening นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ หลังจากทักทายแล้วเราก็ต้องมาแนะนำชื่อของตัวเองกันหน่อยค่ะ สามารถใช้ได้แบบประโยคง่ายๆแบบนี้นะคะ My name is My name is ตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ หรือจะใช้ประโยคนี้ก็ได้ค่ะ I am I am ตามด้วยชื่อตัวเองเช่นกันค่ะ หลังจากแนะนำชื่อตัวเองแล้ว เรามาบอกชื่อประเทศหรือที่อยู่ของเรากันดีกว่าค่ะ สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ I am from I am from Thailand I come from Thailand หรือถ้าอยากจะบอกให้มันมีความ specific ที่มันแคบขึ้นมาหน่อย สามารถบอกเป็นชื่อจังหวัดก็ได้ อย่างเช่น I am from จันทบุรี I come from Phuket สามารถใช้สองประโยคนี้ได้เลยนะคะ ส่วนประโยคนี้นะคะที่นักเรียนสามยังใช้ผิดอยู่บ่อยๆ ก็คือประโยคนี้ค่ะ I am come from I am come from ประโยคนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้ให้นักเรียนเลือกให้ถูกต้องด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาบอกอายุกันค่ะ ประโยคที่ใช้บอกอายุนะคะ ใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ I am ตามด้วยอายุ I am fifteen years old I am fifteen years old ฉันอายุสิบห้าปี ใช้บอกอายุของนักเรียนกับเพื่อนนะคะ เป็นการแนะนำ แต่ถ้าบางกรณีไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการบอกสถานะของเรา อย่างเช่น ถ้านักเรียนยังเป็นนักเรียนอยู่และต้องการแจ้งให้เขาทราบ เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ I am studying at I am studying at ฉันกำลังเรียนอยู่ ที่ไหน บอกสถานที่ได้เลยค่ะ I am studying at บ้านปั้นหม้อ School ฉันกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านปั้นหม้อ แต่ถ้าสมมุติเป็นกรณีของผู้ที่ทำงานแล้ว สามารถบอกสถานที่ทำงานได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I work at I work at โป่งน้ำร้อน Hospital ฉันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อน I work at บ้านปั้นหม้อ School ฉันกำลังฉันทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านปั้นหม้อ หรือนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นบอกอาชีพไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช้บอกว่ากำลังเรียนที่ไหนหรือทำงานที่ไหน สามารถบอกเป็นอาชีพได้ โดยใช้ประโยค I am a ตามด้วยอาชีพค่ะ I am a student I am a teacher แบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ลองบอกกิจกรรมที่เราทำในเวลาว่าง โดยการใช้ประโยค in my free time in my free time ในการบอกประโยคที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมในเวลาว่างนะคะ สามารถใช้ประโยคเหล่านี้ได้ค่ะ Like to ตามด้วยกิจกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น In my free time I like to read a book หรือ love to In my free time I love to watch T V หรืออีกประโยคนึงก็คือการใช้ enjoy แต่หลัง enjoy ต้องเป็นกริยาเติม ing นะคะ ยกตัวอย่างเช่น In my free time I enjoy cooking with my mom. In my free time I enjoy cooking with my mom. เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำขึ้นนะคะ Hi, my name is Sirirat. You can call me Si. I am fifteen years old. I am from Bangkok. I am studying at Ban Pan Mo School. In my free time, I love to watch the Korean series. It's nice to see you today. เป็นยังไงบ้างคะ ประโยคง่ายๆ นักเรียนลองไปฝึกทำฝึกพูดดู แล้วนำมาแนะนำตัวเองดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ